สวัสดีครับ จากร้านใต้ป่าไทยนะครับ วันนี้ จะมารีวิวไฟ เป็นตัวตะเกียง แอล อี ดี นะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจ จะแกะให้ดูนะครับ จะมีกันกระแทกครับ ตัวแพ็กเกจ แล้วก็ จะมี ยู เอส สายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ เป็น Type C ให้ ก็ในชุดก็จะมีคู่มือครับ เป็นภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีน เรา ผมแกะให้ดูทุกสีเลยแล้วกันนะครับ แกะโชว์ สีเลย เป็นสีดำครับ มีสาย ยู เอส บี ให้เหมือนกัน นี้ จะเป็นสีครีมครับ ไม่รู้ว่า จะเรียกว่าสีอะไรดี มันจะออก ครีมครีมชมพูชมพูครับตัวเนี้ย ก็จะมีโลโก้ครับ จะเป็นโลโก้ แล้วก็ อันนี้จะเป็นช่อง ชาร์จแบตนะครับ ก็จะเป็นช่อง Type C สำหรับชาร์จเข้า แล้วก็ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ สำหรับชาร์จมือถืออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ได้นิดหน่อยนะครับ จะไม่สามารถ ชาร์จได้เต็ม เหมือนชาร์จไฟบ้านนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไฟบอกครับว่าแบตเหลือเท่าไหร่แล้ว จะมีทั้งหมด สี่ขีดครับ เปิดให้ดู ก็จะโชว์ไฟสีน้ำเงินนะครับ ถ้าแบตลดก็จะลดตาม ตัวอุปกรณ์ ตัวนี้เป็นงานพลาสติกนะครับ จะไม่ใช่เหล็ก ส่วนอันเนี้ยจะเป็นถึงจะเป็นเหล็กครับ เป็น ตะแกรงตะแกรงเหล็ก รุ่นนี้จะเป็น ไส้ที่เป็นหลอดนะครับ สาม สามไส้นะครับ สามไส้นี้จะเป็น สีวอร์มครับ แล้วก็ ตรงด้านในเนี่ยครับ ก็จะเป็น อ่า เม็ด แอล อี ดี สีขาวนะครับ อ่า จุดละสองเม็ด ทั้งหมดหก หกเม็ดครับ นะครับ อันนี้จะเป็นไฟสี warm นะครับ อ่า สี warm light แล้วก็อันนี้จะเป็นแสงสีขาวแล้วครับ แล้วก็จะเป็นโหมดนี้จะเป็นแสงสี เป็น อ่า แสงสี warm light กับแสงสีขาวรวมกันนะครับ จะเป็นทั้งหมดสามโหมด อ่า วิธีใช้ก็คือใช้หมุนเปิดครับ ครับผม โหมดแรกจะเป็นสีวอ สี warm ครับ แล้วก็ปรับขึ้นไป ปรับระดับในตัวครับ แล้วก็พอปรับสุดก็จะเป็นแสงสีขาวแล้วครับ นะครับ พอปรับแสงสีขาวสุดก็จะเปลี่ยนเป็นแสงรวมครับ ก็คือแสงสีส้มกับแสงสีขาวรวมกันแล้ว เวลาปิดก็หมุนคืนครับ ปิดได้เลย ใช้ง่ายครับ แต่ อ่ะผม เดี๋ยวจะเทส อ่า เดี๋ยวจะเทสแสงให้ดูครับว่าความสว่างยังไงบ้าง เดี๋ยวผมขอปิดม่านปิดไฟก่อน เดี๋ยวมาเทสแสงกันเลยครับ อันนี้จะเป็นแสงสี warm ครับผม หรือสีส้ม เดี๋ยวตัวนี้ผมจะ test เป็นแสงสีขาวให้ดูแล้วกันครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟรวมนะครับ โอเค นี่ครับ ถ้า ถ้ายกแขวนไว้อย่างเงี้ยครับ แสงมันจะลงมาอย่างนี้มากกว่า จะกระจายลงอย่างนี้ครับ เพราะว่าจะมีฝาด้านบน คอยบังคับให้แสงลงมา สว่างมากครับ เดี๋ยวจะไล่สเปคให้ดูก่อนนะครับว่าสเปคเท่าไหร่ อ่า ไฟจะอยู่ได้ สี่ถึงหกสิบ ชั่วโมงครับ อ่า แล้วแต่การปรับระดับแสงไฟอะครับ ว่าสว่างน้อยสว่างมากแค่ไหน แต่ถ้านับในการใช้งานจริงๆครับ ก็เต็มที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าใช้ไฟแรงที่สุด จะอยู่ได้นาน สี่ ชั่วโมง แต่ถ้าหรี่ลงก็จะเพิ่ม เพิ่มระยะเวลา อ่า ในการใช้งานนานขึ้นครับ แล้วก็ความสว่างจะอยู่ที่ อ่า ยี่สิบถึงสองร้อยยี่สิบ ลูเมนนะครับ อ่า จะขึ้นอยู่กับการปรับแสงเหมือนกันครับ แล้วก็ตัว ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้จะจุอยู่ที่ สองพัน ครับ อ่า คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ อ๋อ ผมลืมวัดขนาดให้ เดี๋ยววัดขนาดจริงให้ วัดขนาดแล้วก็น้ำหนักครับ น้ำหนัก น้ำหนักวัดจริงอยู่ที่ สามร้อยสิบ กรัมครับ ก็เดี๋ยวมาดูขนาดครับ อ่า ผมจะไม่นับรวม ไอ้ที่จับแล้วกันครับ อ่า ความกว้างของ สาม เดี๋ยวใช้นี่แล้วกัน อ่า ความกว้างของตัวข้างบนจานข้างบนนะครับ จะ สิบสามจุดห้า เซนครับ ก็ความสูง นี่วัดไม่ถึงนะครับ ใช้สายวัดเอา อยู่ที่ความสูงอยู่ที่ถึงตรงปุ่มปรับแสงนะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า เซน อ่า คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวครอบจะเป็นเหมือนอะคริลิกใสครับ ชิ้นงานเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแล้วกันครับ เพราะว่านั่งไกลๆมันจะอาจจะมองไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เม็ด แอล อี ดี ที่ที่บอกไว้ก็จะเป็นจุดเป็นมุมมุมละสองเม็ดครับ จะมีทั้งหมดสามมุมก็ทั้งหมดหกเม็ดที่จะเป็นแสงสีขาว อ่า อันนี้ครับ อ่า อันนี้จะเป็นหลอดไส้สีวอร์ม อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็เนี่ยแสงสีขาว เป็นตรงเม็ด แอล อี ดี ที่บอก อันนี้จะเป็นแสงรวมครับ จะค่อนข้างสว่างที่สุดแล้ว นี่ครับ อ่า ให้ดูชิ้นงานใกล้ๆนะครับผม นี่ครับ อันนี้อย่างที่บอก อันนี้เหลือแบตอยู่ขีดเดียวครับ แต่ถ้าชาร์จเต็มไฟน้ำเงินจะขึ้นทั้งสี่ ทั้งสี่จุดเลยครับผม อ่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยครับ ช่องสำหรับชาร์จก็คือช่อง Type C หรือช่องเล็ก อันนี้เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จมือถือเสียบ หรือจะเป็นพวกไฟพวกอย่างอื่นได้ครับ แต่อยู่ได้ไม่นานครับ เพราะว่ามันจะดึงแบตตัวนี้ไปหมดเลย สำหรับใช้ชาร์จสำรองมากกว่า อ่า เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องราคาตัวนี้แล้วกันนะครับ ถ้าตามตลาดบ้านเราตอนนี้ก็อยู่ที่ราวๆประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยถึงสี่ร้อยกว่าบาทครับ ราคาตอนนี้นะครับ ที่ซื้อขายกัน ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมหรือมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับตะเกียงรุ่นนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เผื่อจะให้เพื่อนๆพี่ๆคนอื่นเขาเข้ามาดูข้อมูลได้ อันนี้ผมมารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าตะเกียงรุ่นนี้ใช้แล้วเป็นยังไง น่าใช้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวผมก็ ก็ ก็ใช้รุ่นนี้อยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวมาใช้รุ่นนี้อยู่ ก็ยังไม่เจออะไรที่มันแย่นะ ก็คือก็ ก็ใช้ปกติดี แล้วก็การใช้งานจะนานหรือไม่นานก็อยู่ที่เราปรับแสงมันด้วยนะครับ ถ้าเราต้องการใช้นานนิดนึงเราก็หรี่แสงมันลงมาให้ ให้มัน balance กับระยะเวลาที่เราต้องการใช้ด้วย เพราะว่าการออกแคมป์ตอนคืน อ่า แต่ไฟแค่นี้ก็สว่างมากแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่า ส่วนคลิปหน้าผมจะมารีวิวอุปกรณ์ชิ้นไหนให้ชมก็รอติดตามกันดูอีกทีนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ